สวัสดีครับ วันนี้ มีของแต่งมาแนะนำนะครับเป็น ท่อนะครับผมของตระกูล ห้าร้อย ซีรีส์นะครับผม อ่านะครับผม เป็นท่อนะครับ Vamos นะครับแท้จากศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะ ดูหน้าตาของมันนะครับ แทนมาแล้วนะครับผม อ่านรายละเอียดก่อน อ่านะครับผมชุดท่อ ไอเสียนะครับผม Vamos นะครับห้าร้อยซีรีส์นะครับ ดูจากสถานการณ์นะผม อ่านะครับผมตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งรุ่น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ และ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด บวกขึ้นหรือว่าขึ้นไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตา เจ้าท่อนะครับ อ่านี่ก็เป็นพวกคอท่อนะครับคอท่อ มีสองคอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวปลายของมันนะครับ แพ็กเกจสวยนะครับหิ้วเลยนะครับ อ๋อมาแล้ว โอ้ อืม มีโลโก้ Vamos ด้วยนะครับผม โอ้อย่างดีนะครับ เวลาแกะก็เลยแกะยากนิดนึง นี่นะครับท่อ Vamos นะครับผม โอ้ปลาย Kevlar ซะด้วย เดี๋ยวดูในส่วนตัวปลายนะ แล้วก็ นี่มีมาตรฐานนะครับผมมอกด้วยนะครับนี่ นี่ ฝากกับท่อ Vamos ตัวนี้ด้วยนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นเอ็ดถึงหมื่นสองนะครับผม ตัวนี้ โอเค นะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ